ตัวเบลอเลยครับโอ้โห แผงใหญ่ ตามหาจนเจอนะครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
สุดรอ
รอมานี่ ยัง
สุดรอ รอ
อ๋อโอเคนี่รูนึง เดี๋ยวนี้อีกรูนึง ดักรูไว้เฉย เล่นหน้ารูเลย ทางมันลื่นอะ เดี๋ยวใส่ตรงทางนี้ กันไว้ ลุมเลยครับดักลุม ห้าหลังตัวนึงก็ยังดี <laughs> โอเคไป ครับตอนนี้เราก็ดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ดูกลับกันว่า มีหนูรับแขกหรือเปล่านะครับนี่ครับคนอยากกินหนูครับน้องกาฟิลนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ยอมยุงกัดนะครับมืดเลย <laughs> ไปเดินไปกัน มดกัดก็ยอม โดนมดกัดไปอีก ไม่รู้จะได้ตัวเปล่าไม่รู้นะครับต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านกันเพราะว่าน้ำเนี่ย ดักไปมันมี ทางเป็นน้ำหมดเลย ดูดิขากลับจะได้หนูรับแขกกันมั้ย
ดูด้วย
นี่
ด้วย
ดูมดนี่ น้องกับฟิวโดนมดกัดนี่ ดูไม่ใช่น้อยนะมด นู่น นี่ทำสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้ เอาข้ามอ่ะ เออ มันก็โดนกัดอยู่แล้ว ไปดูที่มีหนูรับแขกเปล่า ครับแต่นี่ได้หนูรับแขกมานะครับหนึ่งตัวครับ นี่อ่ะน้องฟิว นี่นี่เดี๋ยวโดนกัดเอา อุ้ยหลุดเลย หลุดเลย โอ้หลุดไปเฉยเลย
โอ้เสียดาย
<laughs> โอ้ หนูหลุด
ไม่น่าเลย ถ้าจะจับตัวมันนะ
อือหือ
มันไปนู่นแล้วอ่ะ ติดอีกปะ อดกินเลย
หลุดเฉยเลย
เรียบร้อย
อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามีหนู ถามความรู้สึกน้องฟิวนะครับ เป็นไงหนูหลุดเมื่อกี้นี้
อดกิน
อดกินเลย <laughs> ไปเอาว่าวมาเล่นลมก็ไม่มี <laughs> ไปเดี๋ยวกลับบ้านกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยมาละกันกลางคืน ก็น้องฟิวคงไม่ได้มานะเพราะว่า ยุงเยอะนะครับกลางคืน ครับหลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ได้เวลายามหนูนะครับ เนี่ยเดินมาก็มีหลังนี้ติดนะครับ เห็นตัวแล้ว เมื่อเย็นหลุดไปตัวนึงครับ ไม่รู้ว่าเห็นตัวหนูหรือเปล่า อืม ดูตัวใกล้ ขอปลดก่อนนะครับเดี๋ยวหลุดอีก ครับผลสรุปว่ายามหนูรอบแรกเราก็ได้มาตัวนึงนะครับ ก็ ยามเสร็จ <laughs> เจอหนูรับแขกก็หลุดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนแผนมาหา ลอดดูกบนะครับนู่นครับเรียบร้อยครับ ตัวนู้นยิงไม่โดนที่รถจอด เจอตัวนี้พอดีครับนู่น นี่นี่เห็นตัวอยู่เนี่ย ไม่รู้กล้องซูมเห็นป่ะ นี่ยกให้ดูครับ นี่ครับกบ ใสสวยเลย เดี๋ยวขอเอาขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วตัวสวยเลย ใสสวย <laughs> ใสดีด้วย โอ้ มันหมานมันหมาน เดี๋ยวขอเอาเวลาเอาใส่นี่นะใส่ ถุงทักก่อน นี่ครับแต้มแรกของเราครับ กบนะครับ ตอนนี้ก็ได้หนูหนึ่งแต้มกบหนึ่งแต้มแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงกบไปเรื่อยนะครับแล้วก็ ยิงกบเสร็จก็จะไปล่าหนูอีกเที่ยวนึงนะครับ เดี๋ยวไปหาพี่ตั้มก่อนไม่รู้พี่ตั้มไปทางไหนนะครับ ไม่รู้จะเจอพี่ตั้มป่ะ ต่างคนต่างหากันนะครับวันนี้ครับ นี่ดูตัวสวยๆเลย หนึ่งแต้ม ก็ที่หายไปสองสามวันก็ ไปหากินอยู่นะครับแต่มันได้น้อยครับได้หนูมาตัวนึงกบตัวนึงนี่ครับก็เลยไม่ถ่ายให้ลงนะครับ เดี๋ยวจะเลาะเนี่ยไปเรื่อยเนี่ยตามคลองเนี่ย ครับตอนนี้เราก็เดินมายาม รอบที่สองแล้วนะครับ ก็ได้มา อีกหนึ่งแต้มนะครับนู่นนู่นมีคางคกมาด้วย ดู ดูเบลอคางคก ดูหนู เป็นลูกหนูแผงนะครับ ไซส์เด็กแว้นนะครับ เดี๋ยวขอปลดก่อน มาครับแต้มที่สามของเราครับ เที่ยวที่สอง ลูกหนูแผงก็ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปลดก่อน ครับก็สรุปยอดผลงานค่ำคืนนี้ของเรานะครับ ก็ได้กบไซส์สวยๆมาหนึ่งตัวนะครับนี่ ระหว่าง รอ รอยามหนูรอบสองนะครับนี่ได้กบมาหนึ่งตัว นะ เอาหนูให้ดู นี่หนูแผงนะครับ ไซส์รุ่นๆ อันนี้หนูท้องขาวนะครับ นี่ นี่ก็ลูกหนูแผงอีก ใส่ฝูงครับนี่ นี่ก็ลูกหนูแผง ยังไม่เจอแม่สักทีครับตั้งแต่ผมดักมานะครับ บอกเลยหายากมากนะครับหนูครับ เอากบ <laughs> กระกบกระเด็นออกไปนู่นละ อ่ะโอเคเดี๋ยวลุ้นกันตอนเช้าใหม่นะครับว่า ตอนเช้าจะมาหรือเปล่านะครับเผื่อหนูมันออก ช่วงเช้านะครับเพราะว่าหมายที่ผมมา เจ้าของนาก็บอกว่า มีคนมาดักทุกวันนะครับ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับหมายนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวลุ้นกันตอนเช้าดีกว่า ครับก็สวัสดียามเช้านะครับ ก็พามาเก็บบ่วงกันนะครับ โอ้นะครับหมายเรานาข้าวเหลืองตรงนู้นเลยครับ มาแล้วครับเช้านี้ครับแต้มแรกแล้วครับ รับแขกครับ เห่าอะไรไอ้รอเห่าอะไร จะติดไง โอ้เห่าว่าหนูอยู่นี่ตัวนึงครับ อืมแต้มที่สองเรา ตัวที่สาม ไหนไหนอีกรอ อีกว่า เอาเรียกเลยครับตรงไหนติด เอาละครับมันมานครับเช้านี้ในแผงใหญ่มันตัวนึงครับ สำเร็จแล้วครับนี่ครับ ตัวเบลอเลยครับโอ้โห แผงใหญ่ ตามหาจนเจอนะครับ ใส่เอฟเลยครับ มันมานมันมานแต่ที่สี่แล้วครับเช้านี้ ครับแต้มที่ห้าเราไอ้หล่อคาบมาให้เลย จัดการให้เรียบร้อยนู่นอยู่นู่น นู่นตวนไปนู่นแล้ว ไวจริงๆยามกว่าเราอีก <laughs> หนูออกค่อนแจ้งนะครับ นี่แต้มที่ห้าเช้านี้เราตั้งเป้าไว้ห้าแต้มนะครับ ก็ เมื่อคืนยามเที่ยวแรกได้หนึ่งตัว แล้วก็ได้กบมาตัวนึง ยามเที่ยวสองได้อีกสองตัวเป็นสามนะครับ ก็รวมตอนนี้ก็เจ็ดแต้มนะครับ ยังเก็บไม่หมดนะครับ หลงตรงไหนบ้างกันไม่รู้หล่อมันเดินกัดกัดกัดนำหน้าไปเรื่อยครับ มันเป็นว่าสุดหล่อเรา นี่ ก็ถือว่าวันนี้ก็ สำเร็จนะครับปราบหนูแผงมาได้หนึ่งตัวนะครับแผงใหญ่ ปกติได้จะไซส์ลูกมันรุ่นๆประมาณนี้นะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ติดครับหลังนี้ติดครับ นี่ครับแต้มที่หกเช้านี้แล้วครับ มันมานมันมาน หกแต้มนะครับเช้านี้ ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ แดดออกเต็มแล้ว <laughs> โอ้คุ้มค่าจริงๆครับวันนี้ครับได้หนูแผงใหญ่นะครับ ตามมาหลายวันหลายคืนครับไม่คิดว่าจะเจอนะครับตัวใหญ่นะครับ ก็ยังมีหลงเหลือให้เราอยู่นะครับ นู่นนะครับหมายผมนะครับ เห็นข้าวเหลืองอยู่นู่นเลยครับ เดี๋ยวต้องมาซ้ำใหม่นะครับ ครับก็สรุปผลงานเรานะครับ ก็ได้มาทั้งหมดเก้าแต้มนะครับ แล้วก็ได้กบมาอีกหนึ่งตัวเมื่อคืนนี้ครับ มันหมานครับผม
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็นเจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า